ไม่พี่น้องสบายดีสบายดีอีกเทื่อนึงมื้อนี้เฮาสิได้ย้ายบอลขึ้นเทิงทับได้พานเหมือนว่าอยู่พุ่น มีสัตว์หลายแต่ว่าหลายหรือบ่หลายเฮาก็บ่ฮู้เฮาต้องไปเห็นกับตาเฮาเฮาก็เกียมสิย้ายบอล เฮาก็อนามัยเรียบร้อยเบิดพี่น้องเท่านี้เราอยากเก็บเรียบร้อย แต่ว่าก่อนสิไปก็บ่ลืม หมอดไฟเก่าเลยเนาะคันบ่หมอดไม้ป่าเว้นเด้เนาะยากได้ <laughs> อันตรายได้ นี่ไฟมัน ร้อยแล้ว อืมอืม อืม เอา ละ กระบะไม่ใส่อะไรละอันเนี่ย ไปไปไปเอาก่อนเฮาสิย่างไปจะนอนก็ เฮาสิยามกลับเลยพี่น้องพอเฮาใส่ไปเมืองบ้านเนี่ยบ่ทันได้ยามซ้ำ ไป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  ไปเกียมเรียบร้อยเนาะ
ทางไร
ก็นักคือเก่าแหละ <laughs> สัมภาระการไปดงไปป่า ยังดอก อืม <laughs> ยังหนักอยู่ได้ โอ้ คือว่าสิกลับเราเลยไปต่อแล้วมึงเนาะ
ก็ไปต่อก่อน
ไปบางเอกเห็นไหมมันใน พอจะได้กิน
เออมันได้ได้ก็กินอันนั้นไปต่อก่อนไปเทินไปแล้ว
เออ ลุยต่ออีกเนาะ <laughs> คุณไหนดังกระเทิงใกล้เติบได้ไว้อยู่ตัว
ไป คืนหนึ่งมันบ่พอเลย
บ่พอเนาะต้องสอง
เออ สองคืน
สองหรือสามหมดแล้ว
สองหรือสามแล้วเคยไปนั่นแหละ
<laughs> อ้าวไปน้องซองนี่มาพักผ่อนอยู่ป่าก่อนเพราะว่าอยู่ในบ้านในเมือง มันก็เถอะคือโคมเนาะจักไอ้ยังเป็นไอ้ยัง
ระบายระบายลมอยู่ลงอยู่ป่า
เออมาระบายอารมณ์อยู่ป่าใช้ชีวิตอยู่ป่าแหละ
เอามานี่ครับพริกกุดเวียดเลยเนาะ
เออพอที่เฮาเมื่อเหมือนมือวันนี้วันวันที่ยังก็กุดนี่
เออแจ้ง เอาวันที่สองห้าแล้วกุดเลยสองห้าอันนั้นเดือนเท่านี้เด้มันเดือนดับยัง
เออ
สามมือสี่มือนั่นแหละเดือนดับเนี่ยก็กุดเลยแล้ว
เสาหาเสาหกเนาะอืม
อืมเดือนแจ้ง
พอดีกะเฮาเมื่อเหมือนมือนี่พอดีถือเข้ากินนั่น กุดจีนหรือว่ากุดเวียดอะเนาะ
เออ
ก็โอ้มื้อนี้ก็ไปเที่ยวป่าก่อนไปเด้อไปเด้อ คนในพานเฮาคนนึงก็ยังอนามัยคือว่าแล้วในพานสะอาดเด้อ <laughs> นะมันจะเกี่ยมยางเลยต้อง โอ้สะลายเลย เขาเรามาตำทางมานกระหอกตัวหนึ่ง แต่ว่ากลับเฮาบ่ทันยาม เฮาให้ทีมงานเฮาถือเครื่องไปก่อน จะสิไปฮอดจุดบ่อนเป้าหมายเฮาสิหรือบ่ ว่าลมมันแห้งเลย บางทีไปบ่ได้ก็แม่นสินอนแถวเทิงแหละอยู่บนสิเลาะเอาพี่น้อง แต่ว่ามานกระหอกตัวหนึ่งเลย จะได้พยายามกลับก่อน หนักอยู่ กลับมาซะ แล้วเท่าไหร่เราใส่ เขายามกลับกระเถอะอยู่พี่น้องเลย นี่ถือว่ามานอยู่ในนูวายตัวหนึ่งแล้วก็กระหอกอีกตัวหนึ่ง เขาเลาะมาหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งเป็นซองเขาได้กระหอก นี่นี่นี่นูวาย กระหอกตัวหนึ่งนูวายห้ำมักใหญ่ห้ำ อ๋อ อ้าวลองถือว่ามานอยู่ซ้ำนี่ ถ้าได้ซ้ำนี่ถือว่ามานแหละ เอาสิเลาะลงหาทีมงานทางพุ่นละ โอ้ว่าสิไปต่อครับพ้นบ่ฮอดพี่น้องพ้นตกบาดนี้โอ้พ้นที่พ้นพลอยเนาะโอ้ อ้าวมาเป็นอันนี้เลย โอ้ยปวด
ฮอดบอล
อ้าย บ่ทันฮอดติว่าสิไปทางหน้าที่เป็นอันนี้นี่พี่น้องฝนตกเบิ่งเด้อ แต่ละคนก็บ่ได้ถือผ้ายางมาเว้นคักนั่นยามแลงเนาะ แต่พ้นไปพุ่นแต่พ้นทางลบพี่น้อง
นิยมเขา
อืม
ที่ฝากเขา
อืม ตกแห้งๆเนาะ ทีแรกเขาว่าจะไปต่อคือเทิงผูบ่บ่ไหวพี่น้องจะล่มมันแห้งเขาว่าแหละทั้งฝนทั้งลมบ่อม ไหน <laughs> พ้นได้มาได้พ้นเออยังงี้พ้นพลอย พ้นเกี่ยมบอลอยู่บนนอนเนาะ <laughs> โอ้มันอยู่ได้ได้
เป็นฟอง ได้อันว่าเออละ
คนก็จี้อ่ะปลาเอาเลย เห็ดบางน้ำหนึ่งเขายังเลยเนาะคักเลยปลา ตัวใหม่เลย
ตัดเลยนะ
อืม บ่อึดดอกพี่น้องใหม่แต่ในเบิ่งผมบ่ได้อึดผม อ่า อืมผล ผลพลอย เอากับปีกกระหอกรอมาไกลๆเลยหิวเขาวเน้ำกับปีกกระหอกกินแบบเก่าแล้ว ปีกกระหอก
อันตัวฉลอกนี่
โอ้โห เออ คือลึกเลยรอ หมอ คือลึกดันไป ไงจะบังดูเนี่ย กระดำกูสูอยู่เนี่ย
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆลูกออดหรือว่าลูกเขียดเนี่ยโอ้
ตายแล้ว
โห
อันฉลองอาจจะฟังกันไหน ฉลองเนาะระดับเจ็ด หกเจ็ดโตแล้วแหละแบบนี้
อืม โอ้โหโอ้โห บดอึดนะ
เรื่องมันพูดพูดพูด
อืม ตัวทำตัวบ่ได้วะเนาะ เอ้ย
สวิง
เต็มหมด ดำกูสู้ มักหอยลายเบิด ดำกูสู้เลย สิตองมันเลย นี่เป็นตัวใหญ่ๆ
ลายเติบตรงนี้เนาะ มันลายเติบตรงนี้ ลายเติบก็ โอ้ยยังคืน
อ๋อตัวลำกูสู้
เลือกเราแบบนี้พอแล้วก็
ฮะ
มันให้รับดิบแบบสินค้านี่
อืม โอ้ยังทนอยู่
ที่จ้าตะมะกอง ไก่
โอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยฝนตกแดด มีแห้งแล้วบัดนี้แดดออกแล้วบัดนี้ ฝนยังเปลี่ยนกระหอกเลย โอ้ยมีแห้งมีแห้งมีแห้งบัดนี้ คือเราไม่ตกแห้งบัดนี้แดดบัดนี้โอ้ยมีแห้งมีแห้งบัดนี้ แดงล่อง ท่านสมุดแดงนะเมือง โอ้ดีใจเนาะแดดออกแล้วเนาะ
เออ อะไรอย่างบ้าแล้ว เออหักเหรอไป ไปแบบหางชยับ ช่วยเต้นแล้ว
หาได้ก็กินอยู่ป่าเนาะ หาบ่ได้แล้ว อืม อืม
ครับว่า เนาะ เราครับไปกินเนาะ
ครับ
มาของ น่ะตัวน้ำตัวชุดนั่นเด้
โอ้เบนเขาเนี่ยบ่
เออ
อืมเอาแล้ว
ใช่ครับ
จำก็เหาะ มันเท่า เมื่อนั้นตัดไว้ แกงใช่หุงข้าวเจ้าเพิ่น
อืม
ครับครับครับ
หนัง อยากเล่นหนัง
อืม
ดีวะ
เพียกก็เหาะ อืมวาง เลย โอ้ทางลายมันขึ้นมาเนาะมันตังว่าเนาะ อืม โอ้ โอ้ย เลือกเลยเหรอ มันจะตัวยังไง ไม่รอ อ๋อ อ๋อ มันจะตัวยังไง สวยงามเลย โอ้ย เอาเดี๋ยวเก่าแล้วเนาะ มองหอยละ
ซื้อแล้ว
เอาเอากินข้าวกินน้ำแล้วกับมือนี้ก็ว่าสิขึ้นบกกับอะไรมันล่มแห้งทั้งพ้นแน่หนาวแน่ หลายอะไรอย่างเนาะ <laughs> มาสร้างมองคือเก่าแล้ว
อุ้ยหยา
นี่
มองเลย โอ้ย
ว่าขาดแท้ เอา กินข้าวกินน้ำแล้วสร้างมองแล้วไปต่อหากินมืออีก มัดเป้เรียบร้อยแล้วสินอนมาแล้ว จะมาเย็นเลยหนามันเนาะ
สองน้ำกอ
เอาเนาะกลับเนี่ย นี่นี่งูงูวายขาม โอ้สุดยอดเลยก็
มันสอนเนาะ
ขอใส่หมดแล้วกลับก่อน ล่มแล้ว
คือมีโค้มมันบ่เห็นหง
นี่นั่นเหรอ
อืม
เจ้ากระเป๋าไม่ใช่เหรอตัว
จะไปเท่าไหร่
ไป งั้นไปทำคน เคยเบิ้ลเคยมั่น
ไปเฮงเลย
เคยมา
เอาไปลองจักหนาวจักห่อนเลยทีมงานเอาใส่หม้อแบบบ่ลงน้ำเลยนะ เพราะมันหนาวไปสังเกตน้ำเลยหนาวหนาวเลย <coughs> ว่าใส่หม้อของแท้รุ่นนี้บ่ลงน้ำใส่หม้อรุ่นนี้มา
ทันสมัยเนาะ
ทันสมัยเลย โอ้โหลองใส่หม้อแบบบ่ลงน้ำเฮาจับอยู่สนนี่ จับอยู่สนนี่ <laughs> ยายไปตามโขกเลย นี่พี่น้องใส่ กำลังแหลกกระเทือกนำเลยนะ เพราะว่าเขาท่วงได้แถวนี้ ถ้าเป็นเขตอื่นท่วงบ่ได้เลย ปะกังบ่ คักแล้วปะกัง เอาพี่น้องตะบิด เฮาย้ายมาแต่ลมตะบิดเราสิไปปั้นนอดเขตบ้านห่างหมดแหละพอดีลมแห้งครับทีมงานเฮาก็เลยโจ๊ะก่อนบัดนี้ มีแต่เลาะ ใส่หม้องใส่กับเท่านี้แหละตัวสิขึ้นเทิงเนาะ หนึ่งก็ในผ่านเพิ่นเฮิงเพิ่นมาเทิงเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเลยเอาใจเพิ่นซะ เมื่อนาเพิ่นแล้วจะสิไปฮอดเขตอันบ้านห่าง มันก็มี โอ้ยข้าวสงครามตะกี้มีหมดอยู่พุ่นนะ เครื่องสงครามรุ่นแต่เก่าตะกี้ก็ยังมีอยู่ มื้อหน้าเฮาสิไปบัดนี้
มี มี
อืมนี่เฮาใส่หม้องใส่กลับแล้วสิเลาะกลับบอดบัดนี้หาเกียมหนาวอีหลีหาพื้นหาหยังถาเนาะ ไปพอดีงามนะซั่นนี่
ได้แล้วผู้ชายกลางเมื่อไร
เด้ใส่กลับ ถึงงานทางคนนึงก็ใส่กลับถาบ่บ่ฮะยันมัดแล้ว
เมื่อไรบ่เฮ้ย พี่ใช้อยู่พี่น่ะ
แล้วสำนักพันไปขอยัง หาพื้นแบกพื้นมันยัง <coughs> เอาคือว่าแล้วเฮาพี่น้องเอ้ยเฮาบ่แม่นนายพรานใหญ่คือเขา เฮาเป็นนายพรานรุ่นใหม่รุ่นใหม่ๆบ่ทันเก่งนำเขาหากินบ่ทันเก่งมันบ่ได้ก็เลยมันบ่มาน ไปเฮ็ดได้ หมดแล้วบ่ ทำได้ในห้าโมงเลยเด้อ เออ ได้พาอุ่นมื้อแรกเนาะ โอ้ มันหนาวมันหนาว
ประกัน
โอ้ อืม เอ้ยพี่น้องที่มาป่าต้มน้ำบ่มีหยังใบไผ่นี่ก็ได้นะ นี่ ดีเจ็บท้องภาพใบไผ่นะ จี้เขาอีกแล้วนะ โอ้
เขาจี้เขาจี้
เขาจี้เนาะ
นี่ห้างอะไรเดียวอันนั้นแบบนี้ไป
ฮะ
ถูกงานไหนมีไหม
ราชการเลาะหวยแล้ว
ถูกไว้แล้วมันมัน
นอน นะครับ
เจ็บใจเลยมัน เพราะลาเจ็บใจแรงงานจะคือ ส่วน ไปบัตร
โอ้สามสิบเสียนเขาเรียกอันนี้บ่เอาเนาะไงบ่เอาเนาะ โอ้ ไปดิ
บ่เอาแล้วเจ้าตายแล้วเจ้าเลือกสามแนว
ทีแน่
เอาแล้วเขาฆ่าตาย
เออ
ทำสี่แนว
แน่เสียนนี่นะนี่เสียนอันนี้นี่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 
อืม
ห้องเลย นี่เสียนนี่เด้ อันนี้ สามสิบเสียนแท่งเขาเล็บ สามสิบเสียนนี่แท่งเขาเล็บ
ตายคือเขา
สามสิบตัวเห็บในเขาหู แต่ตัวเดียวยังพอแห้งเลย สามสิบตัวหนูกินเขาในเราคือเจ้าหน้าเจ้าเช็ดหน้าเนี่ย สามสิบผู้เฒ่านั่งเผากินแห้งเอ้า เจ้าจะเอาบ่หนูกินเขาเจ้า
มาเอาหมดแล้วหมด มาจากกลาง
แล้วบ่ขัดบ่ขาดนั่นก็จะเป็นเอานูแล้ว
หนูก็เจ้าเห็ดหน้าเจ้าจะตาย
เอา ก็ฉันก็เจ้า
หนู
มาเอายังหมดนะยังมันจะกี่อย่าง
ตาย เอาเขาฆ่าเทมก็บ่เอาหมด
อืม เอาเนี่ย
บ่เอาบ่ได้
คอยมาเอาแล้ว
เขาให้เอานะ
เอาเอา
บ่เอาก็บ่ได้บ่ได้
บ่
เอาแล้วเขาฆ่าเทมบ่เอา
ตามตามหลอบตามคิว
บ่เอายังหมดไม่เอา
เป็นไง หนูสามสิบหนูสองโตกินเขาได้เหล่าแต่ก็พอแห้
แม่งหมด
อันนี้สามสิบโตกับ นี่เป็นข้าวเปลือกก็เต็ม
อ่ะน่ะ บ่เนี่ยดูบ่
ฮะ
บ่บ่
บ่ บ่ได้แต่ว่า
ครับ หัวมูลขี้หิน ยามหนาวๆไปสิได้นี่นี่นี่บ่นี้เลยนี่หัวมูลหินนี่ ตีนจุ่มน้ำกอดให้เงินให้คำกระตุ่มลูกแห แจกมาเอาเลย เงินเอายังเอาเอามาเลยนะ ได้ป่ะ
ตายยังตายก่อนได้นี่ ขนาดนอนอยู่ในเปในอูก็ยัง
<laughs> จัด
ทอด
เขียนห้อง
มันอยู่กระเป๋า
ฮะ
มันอยู่กระเป๋า
บ่ได้เขียนได้เขียนออกนะแม่เขียนแม่นาวออก
มันอยู่แยงนี่ก่อนก่อน
บ่เขียนแม่นาวออกลายนะ
มันก็มีแต่นอนนะหมด
บอก คันผู้เฒ่าเนี่ยบ่เอาบ่ผู้เฒ่าบ่
บ่เอาหนู
ผู้เฒ่าสามสิบคนเลย
จะเลี้ยงไหว คือเก่ามันนะบ่เอายังมันนะ นั่นคือยางเออ
บัดเฮ็บตัวเดียวเขาฮู้ยังอยากตายเนาะอันนี้สามสิบโต
เออ บ่เอายังหมด
เอาเนาะ
อืม
หัวมุนหินติดจุ่มน้ำกับเอาเนาะ
บ่เอา เอาไปยัง
นี่แหละ น้ำห้วยนี่แหละนี่ เย็นเย็นนี่ แต่หาโมงแต่หาโมงแรงนี่แหละนี่แต่หาโมงแรงสำนี่พอหาโมงเช้าแล้วแล้วจะเอาเมื่อเลย หายเงินหายคำ
ก็ขนาดประหมจะยัง
<laughs> ญาติว่าฮะ
ชั่วโมงหนึ่งกับแห้งเนาะ
บ่ฮอดซ้ำนะเราว่า พยานมันแข้งตายเลยเนาะ
หอ ชั่วโมงจะหอยอันนะ
ฮอดก็เจ้าเส้นโหลดแข้งโหลดเลือดจะบ่แลนโหลด
อืม ตีนจุ่มน้ำอยู่
ผมว่าพ่อใส่บ่เนี่ย
เนี่ย
คำนั้นเลยว่ากระบังบังลั่นตอนนั้น
ให้มันใหม่ๆก่อน มันหอมอยู่ใน
คิดจับกระหอกแล้วยัง กี่เข่าเนาะเอา สังเกตด้วยพี่น้องเขาเต็มเลย เอาใส่ไว้มาเพชรเนี่ย อ่าตัว เอาละ เขา ตายเลยเนาะ
เอออย่าลองเถอะ
หลายนะต้องถอยได้ เห็นบ่
เดี๋ยวลองเป็น
หาของเจ้าพอแห้งเลย ลายเรื่องของมันเขาฮะ เห็นบ่ เต็มเลยมันเขากระบังนะ
เต็มเลย
อืม เบิ่งก่อนสิลองย่อลงเบิ่งเบิ่ง ฮะจะมานอนเลย
เบิ่งผมก่อน แป้งผมแป้งอูก่อน
คือเก่าเนาะมานอนเลย
วิชาไผวิชามันเนาะ
อืม อืมงามมาแล้วอ่ะ
มักไผมักมัน
เราก็มาดังไฟ อ้าวพี่น้องมาตรการเลาะหวยนี่เพิ่นก็ยามมอง อะไรปลากังไม่ตัวใหญ่ๆปลากังเนาะ อ๋อตัวโห นี่ตัวใหญ่ๆปลากัง
บ่กันเฮา
อ๋อตัว
กูตั้งตัวนั้น จะคงทกรุด
นั่นน่ะ มันสิบกว่าโตมีแต่ปลากังโอ้โห
เออปลากัง
อ๋อตัว
แล้วมันกินปลาจะบิจะกระปูตัวหนึ่งอันเด้อกระปูตัวหนึ่งขัดลายแล้วกระปูตัวหนึ่งอันบ่ได้ขัดลาย
เออ อืม โอ้ โอ้
ปูตัวหนึ่งก็บิแล้ว
ผมยามด่างตัวเทิงแห่งบ่เว้าแล้วเนาะ
อ๋อนั่นแหละ
เอิ้นอีกยาม อ้าวพี่น้องมันเพิ่นก็กินลาบกระหอกจับกระหอกบางคำยังบ่อิ่มคักเนาะ เพิ่นสิมาแกงปลากินมื้อนี้ มีทาเบิ่งมื้อเช้าเขาจะพยายามมองยามมองแล้วสิกลับพี่น้องบัดนี้
โอ้ ไปสองโมงเจอรถกวางจะหน่อยนี่ เจอรถนี่
<laughs> มีแต่เพิ่นสิมาให้อยู่กิน ก็สิพักผ่อนมื้ออื่นเช้ายามเบ็ด ยามมองยามกลับแล้วสิได้กลับบัดนี้เนาะมาลายมื้อเลย
อืม
อ้าวพี่น้องทาเบิ่งตอนเช้าๆอีกบัด